และในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน map ของ Arise Ragnarok Crossover นั่นเองนะครับ เป็น map ใหม่ที่กำลังจะเปิดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะทุกคนจานนี้ก็เป็นหน้าเมนูนะครับที่เป็นหน้าเข้าเกมนะครับที่มีตัวละครอะไรมากมายเลยนะครับ อาจจะไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีท่าเปิดตัวแต่ว่าไม่มีเพลงนะทุกคนโอเคอันนี้ได้เป็นปิด UI โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างตรงนี้กันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมค่อยลงลึกเรื่องรายละเอียดในคลิปหน้าเลยกันนะครับ ก็ตรงนี้นะครับมีสิทธิ์ในการ reroll เนี่ย 9999 เลยนะครับสำหรับ CC นะเป็นการทดลองเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะทุกคน อันนี้นะครับ อันแรกที่ผมได้มาเข้าเกมมาก็เป็น mage นะครับหรือว่าสายเวทนะครับโอเคครับก็ผม reroll มา 1 ครั้งนะครับก็จะมี assassin นะทุกคนโอเคครับถัดไปครับสำหรับสายนะทุกคน อันนี้ก็เป็นการสุ่มสายมากกว่านะครับสายแรกก็ที่ผมได้เป็น mage นะครับแล้วก็เป็น assassin มันจะมีสายอื่นไหมถ้าที่ผมดูเนี่ยอาจจะมีประมาณอีก 2 สายนะทุกคนเอามี 5 สายนะทุกคนมีแทงค์ด้วยนะที่ผมเห็นนะ tank warrior นะครับแล้วก็ healer เนี่ยมี healer นะเป็นสาย heal นะครับเป็นเวทสาย heal เนี่ยเป็นแบบเป็นรูปแบบที่ต้องเล่นกันหลายคนนะผมว่าแบบนี้นะครับถ้าน่าจะต้องเล่นหลายคนเลยแหละสาย healer กับอะไรเงี้ยนี่มี tank มี warrior นะครับอย่างน้อย 5 คนนะทุกคนต้องหาเพื่อนเล่นประมาณ5คนนะเท่าที่ดูนะครับตอนนี้โอเคครับอันนี้ก็อีกสายหนึ่งนะทุกคนชื่อว่า warrior นะ warrior นะครับน่าจะเป็นสายแบบ fighter นะครับผมแบบ fighter ไม่ใช่ assassin นะโอเคนะครับก็ออกมาเป็นแทงค์นะครับผู้คนก็น่าจะมีเห็นอยู่ประมาณ 5 สายนะครับมันจะมี mage assassin healer และ warrior นะครับอัปเดตไม่ใช่อัปเดตดิก็สำหรับแบบนี้นะครับที่เป็นการเปิดครั้งแรกนะครับที่ผมเข้าทดลองเล่นครั้งแรกนะครับที่ผมเห็นก็จะมีทั้งหมด 5 สายเลยนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมคิดว่าสายที่ผมอยากเล่นนะครับในคลิปนี้อาจจะเป็นแทงก่อนนะเพราะแม่งออกยากมากนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราทำการเล่นกันเลยนะครับแต่ผมคิดว่าอัตราการออกเนี่ยมันเท่าๆกันนะทุกคนแต่ว่าอีกใจหนึ่งผมอยากเล่นด้วยอีกสายคือไม่ Warrior ก็ Assassin นะครับมาเดี๋ยวผมลองสุ่มว่าถ้า Assassin ออกก่อนหรือว่า Warrior ก่อนโอเคนะครับมาสายแรกที่ผมเล่นจะเป็นเล่น Assassin นะทุกคนโอเคนะครับก็อันนี้เข้า map มานะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้เลยมาถึงกูโดนเลยนะครับทุกคนก็อันนี้นะครับในเซิร์ฟเนี่ยมีประมาณ6คนนะทุกคนโอ้ยผมโดนล่าแล้วทุกคนผมเข้าแบบมาโดนล่าเลยทุกคน oh my god เอาล่ะนะครับ map นี้ก็อุ้ย map ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับวิเขาไม่ให้โอกาสผมฟาร์มเลย oh my god โอ้โหเขามาถึงเปิดผมเลยครับสำหรับยูทูบเบอร์ต่างๆครับแต่ละช่องเขามาถึงก็เปิดผมเลย oh my god โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราต้องทำอะไรผมไม่รู้ผมจะทำอะไรเลยนะครับเราเปิดเข้าเกมมาต้องทำอะไรครับทำ quest หรือเปล่าอันนี้น่าเป็นตัว quest เหรอเอาละครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ผมมากดคุยกับ NPC ทั่วไปนะครับมันก็บอกว่าผมเนี่ย ฆ่าลิงหรือเปล่านะเหมือนว่าแบบมีการ loot marketing นะครับเหมือนการขโมยอะไรเงี้ยนะครับลิงมาขโมยนะครับให้เราจัดการนะทุกคนอันนี้เราต้องมีเงาหรือเปล่านะครับน่าจะต้องมีเงานี่ นะครับทุกคนผมเจอหมาป่าแล้วผมว่าเราต้องมาจัดการตัวพวกนี้นะ โอเค ใส่ไปเลยครับ ปั๊บ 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 แต่ทำไมเสียงเอฟเฟกต์ไม่มี โอ้ผมว่าผมก็ปรับแล้วนะ โอเคครับ มี skip cutscene ด้วยนะโอเคเดี๋ยวผมไม่ skip อะไรก่อนนะทุกคน ตอนนี้เล่นตามที่ตัวเกมให้มานะครับ ก็มาถึงแล้วก็เปิดพวกหมาป่ากันก่อนเลยนะครับ ก็เป็นระบบที่การ combat นะครับ แบบให้เราเป็นคนต่อยเองนะ ปกติเราต้องใช้เงานะครับในการกดหรือว่า AFK นะ แต่อันนี้ใช้เงากดนะ โอเค เราสามารถที่จะกดคลิกซ้ายค้างได้นะทุกคน เราไม่จำเป็นต้องกดคลิกคลิกคลิกตลอดอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการโจมตีครับพวกหมาป่าพวกนี้ไปนะครับ ก็เป็นหมาป่าใน map Arise Crossover นั่นแหละนะครับ แต่ว่าเขาใส่แอนิเมชันมาปะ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 แล้วก็สู้ไปครับ สู้ไป สู้ไป เอาอะเอาอะหนุ่ม เอาอะหนุ่ม ก็ damage อยู่หมัดนะครับ ประมาณ 5-10 เลยนะ ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น damage รวมนะ แบบว่าเราต่อยรวมอย่างเงี้ยนะ damage โอ้โหเลือดมันเยอะจังวะ โอเคนะครับ อุ้ยมันขึ้นให้เราทำการปลุกนะครับ โดยการกด E ป่ะ skill โอเคครับ ปลุก โอเคครับ ปลุกไม่ติดนะครับ หรือปลุกติดวะ Oh my god ทุกคน ก็ผมเพิ่งกดเข้ามาแล้วมาทำการแจกเอาให้ผมด้วยนะครับ โดยการที่ไม่ต้องหานะครับ โอเค ก็ค่อนข้างดีนะครับ เพิ่งสังเกตเห็นนะ คือมันแจกเอาให้ผมเลยนะครับ เราไม่ต้องไปหาด้วย ก็ผมคิดว่าใน map นี้นะครับ น่าจะมีอยู่ไม่กี่ยังมีอยู่ไม่กี่เกาะนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่เกาะหลักเป็นเกาะ center อย่างนี้นะทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสำรวจเมืองกันนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เอาล่ะนะครับ มาเดี๋ยวเราลองเสกเงากันมาหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมสามารถ the best ได้หรือเปล่า โอเค ไม่ได้แล้วอยู่ที่เราเลือกเลยนะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้โห เลเวลก็9หมดเลยนะครับ rank S นะครับ ตอนนี้ตันอยู่ที่ rank S นะครับ เลเวลก็99 damage ก็ยังไม่บอกเลยนะครับ มีเป็นบอกด้วยนะครับว่าเป็น warrior หรืออะไรนะครับ เงาเป็นสายอะไร อ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ น่าจะเป็นตัวที่ดูกากที่สุดนะครับ อาจจะต้องมาหาในช่วงแรกๆนะครับ ผมสามารถใส่เงาได้กี่ตัว บอกเอาว่าได้หมดเลยนะครับ ชาแฮงอินนะครับ แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้ hunter ตัวอื่นๆนะตอนนี้มีซองจินอูมีอะไรด้วยนะครับ มาเดี๋ยวดูลองใส่โอเค แล้วเราน่าจะใส่ได้ประมาณ2ตัวนะครับ ในช่วงแรกผมว่าประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราดูเราสามารถปลุกยังไง กด M หรอ แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าต้องเอาเงาออกมายังไงนะ มันไม่มีปุ่มบอกนะทุกคนเอาละครับ ปุ่มที่เราต้องทำการกดมาเพื่อทำการเสกเงามานะ นั่นก็คือการกด B นะครับ เหมือนใน Arise Crossover เลย นี่ไงทุกคน เงานะครับ ก็ใส่ได้ทั้งหมด 12 ตัวนะครับ ในช่วงแรกเลยนะทุกคน ก็จะยืนมันเป็นแบบ ยืนมันเป็นแถวนะ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า NPC ที่มันเดินไปเดินมาเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ ซึ่งมันมีหลาย quest มากนะ อันนี้คือ Goblin and อะไรไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เหมือนว่า Goblin กับตัว Lycan เนาะ มันโจมตีกันนะครับ ก็ให้เราไปหยุดพวกมันอะไรอย่างเงี้ยเรากดรับ quest แล้วว่าผมไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงนะครับ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับแบบที่เพิ่งเปิดเนี่ยผมคิดว่าสายเนี่ยอาจจะยังไม่มีนะโอ้โหมีอาวุธด้วยนะครับ ทุกคนก็ คิดว่าน่าจะเป็นโมเดลเฉยๆนะครับ ทุกอย่างจะเป็น rank S หมดเลยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าต่างกันยังไงนะเขาให้ซ้ำมาอาจจะใส่ได้2ชิ้นซ้ำกันอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอาวุธที่ดูเท่ที่สุดนะครับน่าจะอยู่ด้านล่างๆนี้นะอันนี้คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูครับ Equip ครับดูเหมือนว่าเราจะต้องหาอาวุธที่เข้ากับสายตัวเองปะมันถึงจะใส่ได้นะครับน่าจะใช่นะทุกคนเท่าที่ผมดูผมเป็น assassin นะครับแต่ว่าจะใส่ของอื่นไม่ได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราลองหาอาวุธเทพๆที่เป็นอันนี้ดีกว่านะครับไว้ดูนะแต่ว่าอาวุธนี้ผมไม่รู้อะไรนะมันคือ Thunder เนี่ยเป็นอาวุธน่าจะเป็นกรงเล็บหรือสายฟ้าสำหรับ mage นะครับ อ๋ออันนี้น่าเป็น skill ปะอันนี้น่าจะเป็น skill นะครับ mage เนี่ยอาจจะมี skill นะครับติดตัวเนาะครับจากที่ผมดูตอนนี้ไล่มานะครับจากข้างล่างแล้วก็จะเป็นดาบ warrior ซะส่วนใหญ่นะทุกคน warrior จะมีสิทธิ์ ถือดาบมากกว่านะ แคปก็ดาบของผมก็จะมีประมาณนี้นะที่มันให้เปิดให้ใช้นะครับอุ้ยดาบก็เยอะอยู่นะ แคปก็เป็นขวานเป็นมีดนะครับส่วนมันเป็นดิกเจอร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถือให้ดูเลยนะครับเอาล่ะนะครับทุกคนก็หลังจากที่เราได้ทำการ เลือกอาวุธของเราแล้วนะครับมันก็จะมีอาวุธอยู่ข้างหลังนี้นะครับและปุ่มนะครับคือไม่มีปุ่มเนี่ยเขาไม่มีบอกนะว่าคุณว่าต้องกดอะไรเอามันออกมานะครับแต่ว่าผมลองกดมั่วๆดูนะครับด้วยสัญชาตญาณเกมเมอร์แล้วนะครับนั่นก็คือการกด R นะทุกคนนี่ก็จะเป็นการหยิบดาบออกมาข้างหลังอย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดกด R ซ้ำก็จะเก็บดาบนะครับแอนิเมชันเนี่ยมันมีหลากหลายมากนะที่ผมเห็นนะครับโอเคอันนี้เป็น dagger ประมาณ2ชิ้นนะครับในการตี ค่อนข้างเท่เลยนะครับดูท่าวิ่ง นะทุกคนก็แอนิเมชันออกมาลื่นไหลดีมากเลยนะครับโอ้แต่ตรงนั้นเขามี skill ด้วยนะครับแต่ว่าเราเป็นสายดาบนั้นเราเป็น assassin นะครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูดิตรงนี้นะครับมีเครื่องหมายตกใจนะครับโอ้โหอันนี้จะเป็นเกรดนะทุกคน โอ้ my god เป็นเกรดสีแดงด้วยนะครับ monster ออกมานะครับก็จะต้องทำการตีนะครับ อันนี้ damage อะไรเขาน่าจะยังไม่ได้ปรับนะทุกคนเพราะฉะนั้นน่าจะแบบมาให้แบบพื้นฐานก่อนหรือว่าแบบมันก็ยังอาจจะไม่มีอะไรมากนะทุกคนอาจจะอยู่ที่สายอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับว่าทำอะไรได้แต่พอเท่าที่ผมดูผมไม่ต้องรีวิวสายแล้วมั้งเพราะว่า มันยังไม่ได้บอกเรื่อง stat อะไรที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยนะทุกอย่างที่เขาให้มานะมันเท่าเทียมกันหมดนะครับยังไม่มีใครต้องฟาร์มอะไรนะครับ ก็เป็นแบบที่กำลังจะมาเปิดนะครับก็สำหรับใครที่ดูแล้วอยากเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ดูน่าเล่นเลยนะเพราะว่าเราไม่จำเป็นเราคือมันเป็นสายแบบPVE PVP เหมือนพวก Blox Fruits อะไรอย่างงี้นะครับก็เป็นแบบนั้นนะครับก็จะเป็นเกาะเหมือนกันแหละแล้วที่ผมดูนะครับแต่ว่าเป็นการเป็นแนวเล่นแปลกใหม่แล้วกันนะครับที่ไม่ใช่การกินผลไม้แล้วมีพลังอะไรอย่างงี้นะ อาจจะต้องฟาร์มนะครับในตามเนื้อเรื่องของซองจินวูนะครับนี่เราก็สามารถปลุกอย่างนี้ได้นะ มันต้องกด E ปลุกนะครับทุกคนปลุกจนกว่าจะติดนะโอเคอ๋อเราไม่ต้องกด E ค้างนะครับเราสามารถกด E นะครับ1ครั้งแล้วก็กด E ไปเรื่อยๆได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอันนี้นะโอเคเดี๋ยวเราลองเรียกเงามาตีดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงอ๋อทุกคนครับก็ quest เนี่ยเรากดมาปุ๊บนะครับแล้วก็รับ quest มาแล้วมันจะขึ้นแบบอย่างนี้เลยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเดินทางไปฝั่งนู้นดูนะครับ ครับระหว่างเดินทางไปนะผมเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นอาวุธที่เราไม่เคยถือบ้างนะครับนี่จะเห็นได้ว่าแอนิเมชันมันต่างไปนะครับอันนี้จะเป็นแอนิเมชันขวานะดูดิท่ายืนก็จะต่างนะครับถ้าใส่2ชิ้นท่ายืนก็จะต่างเหมือนกันนี่ก็จะเป็นท่ายืน texture อะไรอย่างงี้นะครับแต่คิดว่าแอนิเมชันไม่มากนะครับอันนี้เราเป็นสาย assassin นะครับเดี๋ยวเราลองถืออาวุธสักอันหนึ่งนะครับนี่ดูดิวิ่งมานะครับกด R หยิบอาวุธเยสอันนี้คือท่าเดียวนะครับสำหรับ assassin แต่คิดว่าใส่2ท่าเท่กว่านะอย่างซองจินวูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอาวุธที่ผมเอามานี้จะเป็น gate ป่ะทุกคน แต่ตอนนี้น่าจะเป็น prop อยู่นะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน แบบเขาทำออกมาค่อนข้างสวยนะเป็นแบบแนวการ์ตูนเลยนะครับรายละเอียดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับอันนี้น่าเป็น gate นะครับน่าจะยังเข้าไปไม่ได้นะ อาจจะต้องรอตัวเกมเปิดจริงๆนะครับมันถึงจะ มีตัวของ dungeon หรือว่ามีการให้ทดสอบเรื่องของ dungeon นะครับก็แบบเขายังคงซุ่มมาพัฒนานะครับนี่พอเรามาถึงนะครับหลังจากการรับ quest นะก็จะมีดันเกิดอย่างนี้นะครับให้เราเนี่ยมาทำการตีนะครับโดยการตีเนี่ยก็คือตีไปเรื่อยอย่างนี้เลยนะครับจนกว่าจะฆ่าเสร็จแต่ว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องตีก็ได้นะถ้าเรามีเงาดูดิ ดูนะครับก็เป็นการตีแบบใช้ของ skill อะไรอย่างนี้นะครับก็คือมีสาย mage เอาไว้ heal shadow เราด้วยนะครับด้านล่างเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีเรื่องของ stat เป็น heal นะครับหรือว่าเลือดนะครับ ก็จะมี mana นะครับแล้วก็ระบบของเลเวลอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมไม่รู้ว่ามันอัพได้ไหมนะมันคือ 10/100 นะครับก็คือผมก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับในการปลุกมาโดยการกด E ย้ำๆนะนี่เราก็ได้กอบบินมานะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรูปเกมเท่าที่มีให้เล่นนะตอนนี้นะครับที่ผมบอกว่า ทำไมมันไม่มีแบบเป็นตัวของต่างๆนานานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะครับเป็นแบบเลเวลอะไรเงี้ยนะ มันเข้าเซตมาเป็น 999 นะครับ no job no ฉายาอะไรอย่างนี้นะครับดูนี่ ดู UI เขาทำออกมาดีนะทุกคน ขยับเป็น UI ที่ขยับตามเมาส์นะครับ feel คล้ายๆ Apple iOS 26 นะครับที่เพิ่งอัปเดตมานะทุกคน โอ้โหดูดิมันมี ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ใครที่ดูก็ดูทันอะไรอย่างนี้นะมีบอสอ้วนแดงครับวัวแค่น นะครับเป็นแทงนี่ครับก็ตัวนี้ผมคิดว่า ตัว heal เนี่ยอาจจะมีตัวแบบจำเป็นนะครับอาจจะ heal แบบ heal ดีๆเลยน่าจะเป็นตัวนี้นะเพราะว่าตามเนื้อเรื่องเลยเนี่ยมันฮิวดีมากนะครับสำหรับตัวนี้อาจจะต้องหานะ ผมไม่รู้ว่าตัวเอง ผมไม่รู้ว่าเวลามันออกมาจริงๆมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็มีแบบตัวของซองจินวูด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลอง ใช้ตัวของซอง ออกมาดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับก็เป็นซองเหมือนนี่อะไร crossover เลยแต่คิดว่าแอนิเมชันน่าจะมากกว่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวลองมาดูอีกสัก quest หนึ่งนะครับ นี่นะครับเจอแล้วแล้วก็ทำการกดรับ quest มา โอเคขึ้นอยู่ฝั่งนู้นนะ เหมือนว่า quest นะครับจะขึ้นอยู่คนละฟากเลยนะ สั่งให้ซอนจินวูจัดการนะครับ เอ๊ะ ซอนจินวูปล่อยคลื่นนะครับปล่อยคลื่นพลัง โอเคซอนจินวูเป็นตัวอะไรเนี่ยเป็นตัว mage เหรอ ทำไมปล่อยคลื่นพลังงั้นนะครับเป็น mage นะครับซอนจินวูเป็น mage โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซอนจินวูก็ ค่อนข้างจะดูจากการโจมตีแล้วก็ซอนจินวูไม่เท่เลยนะผมคิดว่า ซอนจินวูน่าจะเป็นตัวกากเลยนะครับ น่าจะเป็นตัวกากเลยแหละอาจจะ เราต้องสวมบทแล้วนะครับดูดิเงาของเรามีสิทธิ์ตายนี่ครับแล้วเราก็ต้องทำการ เสกขึ้นมาใหม่นะครับ ดีว่ะ นะครับอาจจะต้องหาตัวของ healer ด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราลองดู healer ดีอ่ะตอนนี้ บาลูก้านะครับบาลูคาดแล้วก็ใส่เป็น healer มา1ตัวนะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับดูบาลูก้าออกมาตีนะครับ ออกมาตีแหละดูดิฮิวให้เพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เริ่มมี เขาเรียกอะไรระบบเรื่องของการจัด comp นะครับของเงาว่า อะไรโจมตีไงนะครับว่า ควรมี heal ควรมีแท้งควรมีอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแท้งเนี่ยน่าจะเป็นตัวดูดให้เงามันมาตีกันนะครับให้เงาเนี่ยไปตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ซาจิรูไม่ช่วยเพื่อนเลยนะครับ โอเคนะครับรูปแบบการเล่นก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ตอนนี้คือยังไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับก็สาย Assassin ก็ประมาณนี้นะครับคิดว่าดูจากของนะ ก็ถ้าไม่ใช่สายตัวเองก็จะใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นพวกสายแทงนะอะไรก็ว่า Assassin นะครับ แล้วก็ เป็นสาย Warrior ครับ Warrior ก็พวกสายดาบ Fighter อะไรอย่างนี้นะเท่าที่ดูแล้วก็มี Mage กับ Healer เนี่ยใช้อาวุธเดียวกันนะครับสามารถใช้อาวุธเดียวกันได้นะ Mage กับ Healer โอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ Mage เนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งนะครับโดยการที่จะมี skill กดนะ skill ใช้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมถ้าแบบมันมีอะไรอัปเดตนะครับ เรื่องของ ให้ผมเข้ามาเล่นอีกนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าระบบเนี่ยอาจจะยังไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เสกองเสกเงามาได้ทั้งหมด12 ตัวนะครับ แล้วก็ร้านค้าอะไรเนี่ยยังไม่เปิดนะครับ ร้านค้ามีแค่กระเป๋าเงานะครับ แล้วก็stat ของผู้เล่นนะครับ ที่โคตรโอเวอร์นะครับ แต่การโจมตีเนี่ยโคตรกากนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาปรับจริงหรือเปล่านะ ผมคิดว่าจะปรับหลอกอยู่นะครับตอนนี้ โอเค นี่ก็เป็นเรื่องของ quest หรือเปล่านะครับ เรื่องของความสำเร็จอะไรเขายังไม่ได้ใส่อะไรมาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมก็ขอมาให้ผู้ชมดูนะครับ สำหรับเมืองนะครับก็ ค่อนข้างที่จะ สวยเลย สวยทีเดียว โคตรสวยอะ <laughs> นี่ครับ โอเคครับ ก็ต้องขอตัว กันไปก่อนสำหรับ Arise Cross เอ้ย ไม่ใช่ดิ Arise Ragnarok Crossover นั่นเองเอาละครับ ก็ต้องขอตัวไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เรื่องของ Arise Crossover Ragnarok และมันสามารถ PVP ได้ด้วยนะครับ ก็เราสามารถบูลลี่กันได้แล้วนะครับสำหรับ Arise Crossover ก็เปิดมาก็โดนใส่เลย บ๊ายบายครับผม เอาละครับ ก็ก่อนที่เราจะคลิปกันไปนะครับ ผมก็มีตรงแถมนะทุกคนนี่เลยนะครับ ขึ้นไปกิวนะครับ เรามาสำรวจกิวนะครับ กิวเนี่ยเหมือนใน Arise Crossover เลยนะครับ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยเป็นรูปโลกนะครับ เป็นโฮโลแกรม โอ้ย นะครับ แต่ว่าห้องโถงเนี่ยเหมือนใน Arise Crossover เปียบนะครับ แต่ว่าเหมือนออกมาจากคนละทาง นะครับ เหมือนกันเปียบเลยนะ มีชั้น2ตรงนี้นะครับ เพื่อขึ้นไปแล้วก็เป็นเกตนะครับโดยปกติใน Arise Crossover ตรงกลางตรงนี้จะเป็นต้นไม้นะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นห้อง ทดสอบนะครับ ผมยังไม่ใส่อะไรมานะครับ เหมือนใน Arise Crossover เปียบเลยนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นห้อง test นะครับ test rank มีเหมือนกัน ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องปฐมประธานของ <laughs> ตัวเกมนะครับ ที่เขาเอามาใส่อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ ก็จบจริงๆแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้ามีอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีก อย่าลืมกดติดตามนะครับ บ๊ายบาย